ขอบคุณเหล่าบระแมวของเดือนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับการ buff แบบนิด ๆ ให้กับตัวละคร Nyx นะครับ แล้วก็การมาถึงของ skin Protoframe ของตัวละครตัวนี้ก็คือ skin นี่เลยนะฮะ Eleanor ที่ลุงกำลังใช้อยู่ณตอนนี้ ในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะมาทำการ จะเรียกว่า rebuild ดีไหมเพราะว่า บิวเก่าคือมันไม่ใช่แบบนี้เลย <laughs> มันเป็นแบบบิวอะไรก็ไม่รู้ มัน ลองงี้กันวันนี้ลุงมาขายบิวใหม่ที่ลุงได้ปรับตามการ rework แล้วกันเพื่อให้เอาไปใช้งานจริงได้อย่าง โอเคที่สุดในแบบที่ลุงใช้เองอะนะ สำหรับตัวละครตัวนี้นะ เพราะว่าเอาจริงๆคือมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม มันดีขึ้นกว่าของเก่าแต่ว่ามันยังไม่ได้เอาส่วนตัวลุงมานะลุงคิดว่ามันยังไม่ได้ไปสุดถึงขนาดแบบ Warframe Tier A บวกขึ้นไปอ่ะตั้งแต่ A A บวก S อะไรเงี้ยอันนี้ลุงให้อยู่ประมาณสัก B B บวกประมาณเนี้ยแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้บิวนี่คือบิวที่เล่นได้จริงแล้วก็โอเคเลยเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สุดเหมือนกับตัวละครอื่นๆเขาแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคุณใจรักแล้วก็ชอบ skin ของ Eleanor ก็ลองดูแล้วกันว่าบิวที่ลุงจะขายในคลิปนี้เนี่ยมันจะโดนใจคุณหรือเปล่านะครับกับบิวที่มีชื่อว่าไซโค จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ก่อนว่าสำหรับบิวนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์ยังไงบ้างในการเล่นนะครับผมโอเค เริ่มจากทำการ summon Heavy Gunner เวล200นะครับนี่นะ Steel Path 20 ตัวโอเค รอบแรกจะเป็นการเก็บ stack buff ก่อนนะยังไม่ใช่ของจริงนะครับต้องบอกไว้ก่อน ของจริงจะเริ่มหลังจากนี้นะครับ นี่ยังเป็นการชิมลางก่อน นี่รอบแรกนะครับ เก็บ stack โอเค stack ครบแล้วนะครับรอบต่อไปคือของแท้นะครับไม่เอา ธรรมดาเราไม่สู้เราเอา Eximus เลยนี่ Eximus Steel Path 200เดี๋ยวดูกัน ปืด ปืด ปืดปืด หาย เอาใหม่อีกทีหนึ่งเผื่อใครดูไม่ทันนะฮะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นลุงแมว ชึบ ปึ๊บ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  และนี่ก็คือ Nyx หรือว่า Eleanor Build Psycho ในแบบของลุงแมวนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้มาดูกันในส่วนของ Build ดีกว่าว่าลุงแมวได้มีการจัด Build ต่างๆไว้ยังไงบ้างใน Build ชุดนี้นะครับ เริ่มกันที่ในส่วนของ skill Helminth นะครับ เหมือนเดิมเลย คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรฮะ <laughs> บอก knowledge เอามาใส่แทนที่ skill 4นะครับผม ซึ่งเป็น skill ที่ลุงคิดว่ายังไงก็คงไม่ได้ใช้เพราะว่าเรากดแล้วเราก็เหมือนอยู่นิ่งๆอ่ะให้มอนตีตีแล้วก็สะท้อน damage ไป ซึ่งลุงคิดว่า ลุงไม่ชอบการเล่นสไตล์แบบ เข้าใจปะ ต้องมาแบบทำอะไรไม่ได้แล้วก็ ให้มอนมันตีเราเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็แบบโง่ๆอยู่อย่างนั้นอ่ะลุงก็เลยเอาออกไปแล้วก็เอา knowledge มาใส่แทนนะครับ ส่วน skill ที่เหลืออยู่เอาจริงๆก็ หลักๆก็ใช้แค่ skill 2นะฮะ skill 1ก็ใช้บ้าง ไม่ใช่ใช้บ้างก็ใช้เรื่อยๆนะแต่ไม่ได้วางผลอะไรมาก แต่ว่า skill 3เนี่ยเอาจริงแทบไม่ได้ใช้เลย หรือว่าถ้าจะได้ใช้ก็คือแบบนานๆทีนึกออกค่อยใช้อะไรเงี้ยแต่หลักๆคือ skill 2นี่คือ skill หากินเลยนะครับผมโอเคสำหรับ skill Helminth ก็ knowledge เนาะต้องอธิบายอะไรไหมก็ buff เติม damage viral ให้กับอาวุธนะครับ ทำให้ energy gen ไวขึ้นแล้วก็ ทำให้สะท้อน damage viral ไปรอบๆได้เวลาโดนตีนะฮะแค่นี้เลยนะฮะโอเค จบ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Archon Shard นะครับลุงแมวได้มีการใส่เอาไว้เป็น shard cast speed 1ก้อนนะ ติดไว้สัก1ก้อน เวลาไล่ skill อะไร โดยเฉพาะ skill 2เนี่ยมันจะได้แบบมีความแบบ flow ยิ่งขึ้นนะ คือจริงๆ skill 2มันไล่ไว้อยู่แล้ว แต่ว่าติดไว้นิดนึงอุ่นใจดี แล้วก็อีก4ก้อนที่เหลือลุงแมวใส่เป็นเพิ่ม shield หมดเลยนะครับ shard ฟ้าเพิ่ม shield จะได้แบบมี max shield เยอะๆนะครับ เอาไว้ tank damage ได้ แล้วก็ทำให้ shield gating ของเรามันได้ maximum เลยก็คือ 2.5 วินาทีนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของ mod นะครับ ก็จัดไว้ตามนี้เลย เริ่มต้นในส่วนของ ค่า stat ก่อนเลยนะ strength นะครับ 144%ก็จะมาจาก mod Umbral Intensify นะครับ หลักๆเลยก็คือต้องการที่จะทำให้ skill 2ของเราเนี่ย มันสามารถที่จะล้างค่า defense ตรงเนี้ย เห็นไหม defense reduction เนี่ย ได้ถึง 100%จริงก็ประมาณ 130 ก็พอละ <coughs> แต่ว่าไหนๆก็จะเติมแล้วก็เติมให้มันล้นๆไปเลย เพราะว่ายังไงก็คือถ้ามันล้นมาเนี่ย มันก็จะได้มาช่วยเพิ่มในส่วนของ knowledge นะ ให้มันได้ damage viral เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ในส่วนของ เขาเรียกว่าตัวคูณ energy เพิ่มขึ้นด้วยนะ ส่วน skill 1 กับ skill 3เนี่ย strength ไม่มีผลนะครับผม ต่อมาก็คือค่า duration นะครับ 155%ก็จะมาจาก Prime Con ใบเดียวเลยนะครับผม ก็จะทำให้ buff knowledge อยู่นานขึ้นนะ debuff จาก skill 2อยู่นานขึ้น ระยะเวลาสะกดจิตจาก skill 1นานขึ้น แล้วก็เวลาของ skill 3นานเอาง่ายคือทำให้ทุก skill มันนานขึ้น ในระดับที่ ลุงแมวพึงพอใจนะครับ จากนั้นก็คือค่า range นะครับ 145%ก็จะมาจาก stretch ใบเดียวเลย ก็ทำให้ระยะของ skill ต่างๆ เพิ่มขึ้น จริงๆก็มีผลหมดเลยนะทุก skill เลยนะ ก็สำหรับลุงลุงมองว่า 145%อ่ะมันก็ถือว่าเป็นระยะที่โอเคแล้วนะ ไม่ได้น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากจนเวอร์วังนะ เพราะว่าอย่าง skill 3เนี่ยก็ 38เมตรลุงว่าก็เป็นระยะที่โอเคเลยนะ skill 1จริงก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะมันไล่ไกลอยู่แล้วนะ skill 2ก็เท่าไหร่อ่ะ ตึดตึดตึดระยะมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ระยะมันไม่มีผลเหรอทำไมลุงไม่เห็นวะ Range หรือว่ามันล็อกตายตัว เอาเป็นว่า ไม่เป็นไร มีผลไม่มีผลก็ตาม เอาเป็นว่าใส่ไปก่อน เพราะว่ายังไงก็หลักๆก็คือเอามัน skill 3แล้วก็ skill 4นะครับ knowledge จะทำให้มัน เขาเรียกว่ายังไง ให้มันระยะเวลาระยะการกระจายของ การสะท้อนมันกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ต่อมาก็คือ mod Prime Flow นะครับ เอามาใส่เพิ่มค่า Max Energy นะครับ จับคู่กับ mod Equilibrium นะครับ ก็คือเข้าสูตรเลย Equilibrium บวก Prime Flow แล้วก็บวก Knowledge นะครับ ก็คือ Energy เราก็คือแทบจะเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ แม่แมวทักมา แล้วกำลังอัดคลิปอยู่ โอเค ถามเวลากินนมของลูกเฉยๆนะครับอ่ะใครดูตรงนี้ก็ skip ไปแล้วกันแป๊บเดียว นิดเดียวไม่เกิน1นาที อ่ะโอเค Prime Flow กับ Equilibrium ไปแล้วนะฮะ ต่อมาก็คือ mod Fast Deflection นะครับกับ Vigilante Vigor นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่หูคู่ฮานะ เพราะว่าพอเอามาเล่นคู่กับ shield ที่เกิน 1150 ขึ้นไป ก็จะทำให้เราแทบจะเป็นอมตะเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนตีต่อเนื่องเนาะก็คือเอามาลดการ recharge shield นะครับ ให้มัน recharge ได้ไวขึ้นนะฮะเหลือแค่ 25%ระยะเวลาการรอ delay นะแล้วก็ เพิ่มความเร็วในการ recharge shield นะครับต่อวินาที แล้วก็นี่นะฮะ มันอ่านว่าอะไรวะ Pacifixing ใช่ไหม Pacifying ใช่ไหม Pacifying Bolt นะครับ เป็น mod augment เสริม skill ให้กับ skill 2 ของเรานะทำให้ตัวของ จำนวนไอกระสุนที่พุ่งออกไปอ่ะมันเพิ่มขึ้น จากเดิมเลยมันจะมีอยู่แค่ประมาณ 6 ใช่ไหมพอเติมอันนี้เป็น3อีก 3 ก็กลายเป็น 9นะทำให้เวลาขว้างไปปุ๊บเนี่ยมันโดนศัตรูได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดน skill 2ขว้างใส่อ่ะติด radiation ทันทีนะครับ 100%เลยติดแค่ stack เดียวนะ แต่ว่าก็คือเท่ากับถือว่าเป็น radiation เลยเพราะว่าไอ้ตัว radiation ที่ติดเนี่ยจะทำให้ passive ของ Nyx มันทำงานนะครับผม แล้วก็ ติดระยะเวลาในการติดสถานะ radiation ระยะเวลาในการติดสถานะ radiation จาก mod ใบนี้เนี่ยจะทำให้ติดได้นานกว่าปกตินะ เพราะปกติแล้วมันจะติดอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่นะ ไม่ถึง 10 วิแต่อันนี้ก็คือเริ่มต้นที่ 10 แล้วก็ตาม duration ของเรา ยิ่ง duration เยอะก็จะยิ่งติดนานขึ้นอย่างอันนี้ก็กลายเป็น 15.5 วินาทีนะครับผม จากนั้นก็เป็น mod Prime Sure Footed นะครับ เอามากันล้มนะนี่ก็สำคัญเช่นกันนะฮะ แล้วก็ออร่านะครับลุงแมวใส่เป็น Combat Discipline นะครับ จับคู่กับ Avenger นะ เพราะว่าเวลาใช้ อาวุธฆ่าศัตรูได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเสียเลือดใช่ไหมพอมันเสียเลือดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไป trigger ให้ Avenger ทำงานตลอดเวลาเราฆ่าศัตรูได้ก็เท่ากับว่าเหมือนแบบ trigger Avenger ได้ ฟรี critical chance แบบ flat มา 45%ตลอดเวลานะครับผม แล้วก็ลุงใส่แค่ rank 1นะเพราะว่าไม่ใช่ rank 1 rank 0ก็คือจะทำให้ damage เข้าเราแค่1เท่านั้นเวลาฆ่าศัตรูได้เพราะว่าถ้าใส่ rank เต็มอะเลือดเราจะลดไวเกินหรือต่อให้เรามีoverguard ที่ได้มาจาก skill 2ก็ตามแต่ว่าลดทีละ10ลุงว่าก็ไม่ไหวถ้าเราฆ่าไวไปมันก็ เสียดาย overguard เออ สุดท้ายก็คือ Arcane Aegis นะครับ ก็เช่นกันนะ เล่นสาย shield tank สไตล์ลุงก็คือมี shield เยอะ มี 2 ใบนี้แล้วก็มี Aegis ก็คือเท่ากับว่าถ้าเราไม่ได้ไปยืนแทงแบบโง่ๆยังไงโอกาสตายก็ยากยิ่งพอแบบ Aegis ทำงานก็คืออมตะเลย เว้นแต่ว่าโดน damage toxin bypass เข้ามานะ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับผม อ่ะ โอเค ไปกันต่อ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาวุธที่จะมาใช้คู่กันกับตัวละคร Nyx ใน build นี้นะครับ ลุงแมวขอแนะนำเป็นปืนนี้เลยนะ Ocucor เพราะอะไร 1 มันใช้งานง่ายนะ เพราะว่าเวลามันใช้งานคู่กับ mod Augment ของมันก็คือ Sentient Surge อะมันจะแบบเหมือน auto aim อะก็คือยิงแล้วมันก็จะเชื่อมศัตรูไปรอบๆด้วยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องยิงเอง 2 ก็คือมันทำ damage ได้ค่อนข้างดี ติดอย่างเดียวคือมันแบบว่าอาจจะติดพวกศัตรูที่มันมี armor สูงอะเราอาจจะตีไม่ค่อยเข้าแต่ว่าอะไร Nyx มี skill 2ครับ มี skill Psychic Bolt ที่จะแบบลดเกราะได้100%เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดปัญหาตรงนี้ไปได้ก็เลยโอเค ก็ผ่านฉลุยเนี่ยข้อ 3 คือมันมี damage ในตัวเป็น radiation ทำให้เวลายิงศัตรูไปแล้วติด radiation ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไป trigger กับ skill passive ของ Nyx ทำให้ได้โบนัส critical chance เพิ่มขึ้นมาอีก 40%ต่อตัวนะ ได้สูงสุดถึง 200%ก็คือ 5 ตัวที่ติด radiation นะครับผม แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นปืน พอมันเป็นปืนปุ๊บเนี่ย พอ passive Nyx ทำงานมันก็คือได้โบนัส critical chance เพิ่มขึ้นเข้าอาวุธเลยนะฮะ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือมันหลายๆ ปัจจัยทำให้แบบมันเอื้อต่อ Nyx มากๆเลยนะ ซึ่ง build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น build มาตรฐานแบบเดิมๆเลย แต่ว่าอาจจะมีปรับแต่งนิดหน่อยนะ ก็จะเริ่มต้นที่ Galvanized Diffusion นะครับเอาเพิ่ม Multi Shot นะฮะ Galvanized Shot เอามาเพิ่ม Status Chance แล้วก็ Damage นะครับ เวลายิงโดนศัตรูหลายๆ ติดหลายๆ สถานะก็จะ damage เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะ แล้วก็มาเป็น mod Sentient Surge นะ ใบนี้คือสำคัญมากนะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องเล่นนะจ๊ะ เออถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าใบหนึ่งมันหลายร้อยปะหลายหลายหลายร้อย plat อยู่แต่ว่ายุคนี้หลักสิบแล้วเพราะว่าช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่ผ่านมามันเอามาขายแบบราคาโคตรถูกอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีคนซื้อตุนมาเยอะอยู่ก็สามารถใครที่แบบว่ามาเล่นใหม่หรือไม่มีใบนี้ก็สามารถไปซื้อจากผู้เล่นเก่าได้นะครับ ไม่น่าแพงเท่าไหร่ แล้วก็มาเป็น Target Cracker นะครับ เพิ่ม Critical Damage นะครับ อันนี้ Riven Mod เนี่ย คือถ้าใครไม่มีเหมือนลุงอ่ะ ก็ใส่เป็น mod เพิ่ม Crit Chance ที่ชื่อว่า Prime Pistol Gambit แทนได้นะ เพราะว่าอันนี้ลุงใส่เอา Crit Damage เพิ่มขึ้นแล้วก็เอา Crit Chance เฉยๆแต่มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ คือใส่แบบนี้ก็แค่ไม่ได้ Crit Damage เพิ่มขึ้นเหมือนลุงแค่นั้นเองนะ อีก3ใบที่เหลือลุงใส่เป็นนี่นะครับ mod ธาตุไฟนะสองใบเลยก็คือ Prime Heat Charge นะครับ แล้วก็ Scourge อ่านว่า Scourge หรือ Scourge ว่าสักอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ได้ damage ธาตุ Heat สูงๆ แล้วก็เพิ่ม status chance นะทำให้เวลาศัตรูติดสถานะเผาไหม้จะโดน damage แรงขึ้นนะ แล้วก็เป็นการทำให้น้ำหนัก damage heat มันเยอะเวลาติดสถานะจากอาวุธปืนกระบอกเนี่ยมันจะได้ติด heat บ่อยๆนะฮะ สุดท้ายเป็น mod Magnetic Might นะครับ เอามาเพิ่มตัวของ crit damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม Magnetic Damage เพราะว่า Magnetic เนี่ยยุคนี้คือมันดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เวลาที่เราแบบ proc ใส่ศัตรูแล้วเนี่ยศัตรูที่มีค่า shield โอเคไอ้ค่า shield อ่ะก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเรามี skill 2ของ Nyx อ่ะปลดได้แต่ว่า skill 2ของ Nyx อ่ะไม่สามารถปลด overguard ของศัตรูได้ คือสามารถขโมย overguard ได้แต่ overguard อ่ะของศัตรูจะยังอยู่ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ทำให้ overguard ศัตรูหายไปไวๆก็คือต้องเอา Magnetic อ่ะไป proc แล้วก็จะทำให้ damage ที่เข้าไปสู่ overguard ของศัตรูมันแรงขึ้น สูงสุดอยู่ที่ประมาณเนี่ย325%ก็คือ 4.25 เท่านะครับ ก็เลยแบบเนี่ยเป็นตัวช่วยปลด overguard ของ Eximus Unit นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบนี้ Exilus Mod นะครับใส่เป็น mod Luminous <laughs> อ่านว่าอะไรวะ Luminous Extension อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าจะทำให้ระยะของการยิงไอตัว beam ระยะ beam มันกว้างขึ้นอีก 8 เมตรนะทำให้แบบสามารถที่จะยิงโดนศัตรูได้ไกลขึ้นนะ สุดท้าย Arcane ก็แน่นอนครับ Cascadia Flare เพราะว่าเรามี damage ธาตุ heat เบิ่มๆขนาดนี้ยังไง Cascadia Flare ก็คือทำงานเต็มที่ตลอดเวลาแน่นอน แล้วก็บวกกับ Sentient Surge อ่ะมันทำให้เราไม่ต้องเติมกระสุนเลยทำให้แบบต่อให้เราไม่มี reload speed แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็จะเติมกระสุนเองเรื่อยๆจากการฆ่าศัตรูนะครับอ่ะโอเคสำหรับ Ocucor ของลุงก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนอาวุธอื่นๆ แล้วแต่จะพกไปด้วยก็ได้นะ อย่างนี้ลุงติด Glaive Prime เอาไว้เวลาแบบเจอศัตรูที่มันแบบถึกมากๆ อย่างเช่น Acolyte อ่ะลุงจะได้แบบคือ Ocucor มันยิง Acolyte ไม่ค่อยดีไงก็เลยต้องพักพก Glaive Prime ไปช่วย burst damage ด้วยนะครับซึ่งลุงก็บิวไว้ตามนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ Riven Mod ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็คือโฟกัสก็ใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยไม่ได้ fix นะครับ ก็คือ flex ได้ตาไม่เออ flex ได้ตามสบายนะครับผมเริ่มลิ้นพันกันแล้วกู ต่อมาก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี้จริงๆก็ flex ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าบิวของลุงอ่ะมันจบแค่ในส่วนของ Nyx แล้วก็อาวุธปืนไปละ ที่เหลือก็คืออะไรก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดไม่ออกก็แนะนำให้ใช้เป็นหมาพันชีซ่านะ เพราะว่ามันช่วยขุด item ได้ทำให้แบบ drop ของได้มากขึ้นนะ แล้วก็กัดแรงด้วยนะ ซึ่ง บิวที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เลย ก็จะมี mod Duplex Bond นะ เอาไว้แยกร่างมากัดศัตรูนะ Momentous Bond ก็ buff damage เพิ่มขึ้น แล้วก็เวลาฆ่า Eximus Unit ได้จะได้ชุบหมาเราได้ไวเวลามันตายนะ Resource Retriever ก็เอามาคูณ drop ของนะฮะ แล้วก็ สองใบนี้จับคู่กับใบนี้นะครับ เพื่อทำอะไรเพื่อทำให้เพิ่มค่า shield ได้เห็นไหม2,000 แล้วก็อันนี้ก็คือ re shield ไวลด delay ในการ recharge shield ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย Reinforced Bond ก็ถ้าเกิดมี shield เกิน1,200ก็ได้ fire rate เพิ่มขึ้นมาฟรีๆ60%เนี่ยก็ไปช่วย Ocucor เราเนี่ย Retrieve ก็นี่สำคัญเลยก็คือทำให้ หมาชีซ่าของเราสามารถขุดของได้ขุดศพได้นะครับ ไม่ใช่ขุดของขุดศพแล้วก็เปิดตู้ได้เออขุดของเดี๋ยวมันอันนั้นมันซาซ่าอีก1,000นะ Tenacious Bond ก็เอามาเพิ่ม crit damage อีก 1.2x ต่อท้ายนะครับผม Animal Instinct เอามาเพิ่มระยะมองเห็นใน minimap ทั้งตัวศัตรูแล้วก็ item นะครับแล้วก็ Mod Fetch เอามาดูดของนะครับผม ส่วนอาวุธ คู่ตัว Chisel Claw นะฮะก็ใส่เป็นตามนี้เลยนะก็เป็นมาตรฐานที่ลุงใช้ประจำนะเอามาเพิ่ม damage เพิ่ม status chance เพิ่ม crit chance crit damage นะก็เซตนี้เลย แล้วก็สุดท้ายก็คือProtector Posture นะครับ อันเนี้ย Posture นี้ลุงแนะนำเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวลุงรู้สึกว่ามันปลอดภัยดี มันทำให้หมาเราไม่เปรี้ยวเกินนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยหมาเราเปรี้ยวก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวตายแล้วก็ชุบก็ไปใส่เป็น Assassin ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ส่วนตัวลุงชอบ Protector มากกว่ามันดูปลอดภัยกว่านะครับ อย่างน้อยมันเวลาศัตรูมันเข้ามาใกล้เราก็ มีหมาไว้ใกล้ๆตัวมันก็ช่วยเราได้นะ เวลา Acolyte โผล่มาก็ลุมแทะ Acolyte ได้ แล้วก็แปะ Puncture proc ใส่ศัตรูได้ทันที4 proc ด้วยนะประมาณนี้ อ้าวลุงลืมว่ะลุงลืมว่าถ้าเกิดเราจะเล่นหมาเราต้องมี อุปกรณ์ไปช่วยเป็น stat stick ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะ Paris Prime นะครับพกไปด้วยนะ ยุคนี้ต้องใช้ Paris Prime เท่านั้นนะครับ Incarnon ด้วย เพราะว่ามันให้ stat ได้ดีมากๆเลยนะ ในส่วนของ perk เนี่ย อันอื่นจะใส่อะไรก็ได้เลยนะ ของไอ Paris Prime เนี่ยแต่ว่า perk สุดท้ายนะครับ ต้องใส่เป็นนี่เลยนะ เพิ่ม status chance 60%นะจะได้มี base status chance เยอะนะครับ จะได้ทำให้เวลาหมาเรามันดึงค่า stat จากตัว Paris Prime Incarnon ไปเนี่ยมันจะได้ดึงไปได้เยอะขึ้นนะ ส่วน mod ที่ลุงใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ หลักๆก็จะเพิ่ม status chance หมดเลย ไอ้พวก damage เลยไม่ได้สนใจนะ เนี่ย status chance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  อันนี้ก็ status chance นะครับ ไม่ใช่ดิ อันนี้เพิ่ม crit chance เออ เพราะมันดึง crit chance ไปด้วย อันนี้เพิ่ม status chance อันนี้ก็เพิ่ม status chance อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เพิ่ม status chance แบบเบิ่มๆเลยนะ ไอ arcane นี่อะไรก็ได้ไม่ได้มีผลอะไรอยู่ละ อีกใบหนึ่งอันเนี้ย จริงๆ ถ้าใครมีรีเวนนะ เพิ่ม status chance เพิ่ม crit chance แล้วก็ลบไปสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือใส่แทนตรงนี้ได้เลย นี่คือแบบตรงสายเลย แต่ว่าพอดีว่าลุงไม่ได้มีรีเวนนะ ยังหาที่ถูกใจไม่ได้ก็เลยใส่อะไรไปก่อนมั่วๆไปนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอก เพราะว่าจริงๆที่ต้องการคืออย่างที่บอกไปนะ มีแค่ 2 ค่าคือ crit chance กับ status chance เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้มีผลอะไรตามมาเลยนะครับผม โอเค ตามนี้นะฮะในกฎส่วนของ stat stick ของน้องหมานะครับ จบนะฮะบิวลุงหมดแค่นี้แล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นการเอาไปลองใช้งานจริงนะครับว่า เอ้ยลุงมันเทพแค่ใน Simulacrum หรือเปล่าใช้งานจริงจะ work ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค ไป เหมือนเดิม ตอนนี้เล่นด่านกินเนียแล้วกันจะได้เห็นว่าถ้าเกิดศัตรูมีเกราะมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ลุงอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะเพราะว่าแถวบ้านลุงมันเผาโคตรหนักเลยแล้วลุงตอนนี้คือแสบคอมากเลย ตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปแล้วแต่ว่าเออเดี๋ยวมันจะนานเกินมีคนขอบิวมาก็เลยอัดสักหน่อย ลุงไปแซเทิร์นนะครับไททันด่านที่ลุงไปประจำนะ ถ้ากินเนียไหวเผาอื่นก็สบายนะครับ ไม่มีปัญหาเลย พยายามจะไม่พูดเยอะเดี๋ยวแสบคอเลยโอเค เริ่มด่านมานะครับเปลี่ยนเป็นปืน Ocucor กันเลยนะ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ <laughs> buff Knowledge นะครับเสร็จปุ๊บ เจอหน้าศัตรูตัวแรกนะฮะ
Life support has been cut off.
ให้ใช้ skill หนึ่งใส่มันตัว ไหนก็ได้เลือกมาสักตัวอย่าไปเลือกมากนะฮะจะ
I'm trying to choke you out.
ได้สะกดจิตมันมาเป็นพวก
Hold on.
เราแล้วก็เอา
I'm sending auxiliary life support.
skill 2ปาดใส่แล้วก็ยิง ยิงนะ เจอหน้าศัตรูเจอกด skill 2ขว้างใส่แล้วก็ยิงแค่นั้นเลย ชีวิตไม่มีอะไรมากเน้นใช้ skill 2เป็นหลักนะฮะ แล้วก็ประคอง buff knowledge เอาไว้อย่าให้ขาดนะฮะแค่นั้นเองจบละชีวิตนี้ แค่นี้เลยเนี่ยง่ายไหม ที่เล่นลุง ความถึกอะไรเราสบายนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปยืนแท้งแบบโง่ๆอ่ะยังไงก็ไม่ตายนะเพราะว่าเราจะมีทั้งในส่วนของ shield ที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ overguard ที่ขโมยมาจากEximus unit นะครับเนี่ยเห็นไหม overguard ลุงก็ค่อยๆเติมมาเรื่อยๆนะครับ
Will change your mind.
ทีนี้เลย แล้วก็คอยดูไอตัวลูกเบสของเราจาก skill หนึ่งนะอย่าให้มันหมดไปหมดก็เอาเติมเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มาช่วยแทงให้แทงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันช่วยยิงศัตรูให้ติด radiation ได้นะครับมันก็เป็นข้อดีของมัน เนี่ยพอมี overguard ปุ๊บเราก็โดนสถานะอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวละเพราะว่า
Tenno, prepare for life support.
มันก็จะไม่โดนเราเพราะมี overguard คุ้มกันให้เราอยู่ ประมาณนี้นะ เนี่ย คือเล่นโคตรง่ายอ่ะ คือถ้าใครเคยเล่นไออาวุธชิ้นนี้อยู่แล้วจะรู้ว่ามันโหดขนาดไหนนะ Ocucor เพียงแต่ว่าถ้าเจอพวกศัตรูที่มันมีเกราะมันจะค่อนข้างสมกึกสมกักหน่อยแต่ว่า <laughs> พอมี skill 2ของ Nyx มาลดในส่วนนั้นไปแล้วก็คือแล้วไงอ่ะ ถ้าคุณโดนปลดจนโป๊เปลือยคุณก็เท่านั้นแหละ shield มาก็หายก่อนเกราะมาก็หายก่อน overguard ก็ มี magnetic จากในสถานะของ
I delivered a life support capsule to the area.
อะไรนะแม่เหล็ก magnetic เอ้ยไม่ใช่
Activating it will buy you more time.
overguard ก็มี damage magnetic ในอาวุธนะฮะช่วยล้างให้อยู่แล้วนะคือแบบชิวอะ คือถ้าไม่ได้เอาไปสู้กับมอนที่มันแบบว่าอะไรเวอร์วังอลังการมากลุงว่า build นี้คือเรื่อยๆอะชิวๆเห็นไหม เป็น build ที่ใช้งานได้จริงนะจะไปเล่นแบบ casual ก็ได้หรือว่าเล่นแบบ long run อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลย ก็รู้อยู่ว่า build ลุงมันสไตล์แบบเน้นแบบชิวๆใช้งานง่ายเห็นไหม overguard 10,000แล้วอะ <laughs> เผลอไอ้อะไรนะ ไอ้ค่า shield ที่เรามีไว้อะอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะแต่นี่ลุงติดไว้เผื่อๆเพราะว่าเอาจริงๆอะตัวละครนี้อะมันเป็นตัวละครที่แบบ stat ไม่ต้องอะไรมากอะ ลุงก็เลยแบบถ้าไปลงอย่างอื่นที่มันไม่จำเป็นก็สู้เอามาลงแบบเอาตัวรอดดีกว่าแม้เผื่อบางทีอวกาศมันโดนแบบรุบหายไปอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังมี shield gating อะไรเงี้ยไว้ช่วยกันตายได้ในระดับหนึ่ง มันแค่นี้เลย Energy อะไรก็แบบเหลือกินเหลือใช้จริงๆ Prime Flow อะลุงว่าแม่งไม่ต้องใส่ยังได้นะแต่ก็นั่นแหละคือทุกอย่างคือทำมาเผื่อไว้หมดเลยเพราะว่า
Life support on the way.
ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ drop energy ล่ะทำไงล่ะลุง มันก็ energy เป็นถังไว้อย่างน้อยเวลาแบบเจอช่วงศัตรูไม่ drop energy เลยมันก็ยังพอมีตุนไว้ในตัวก็จริง ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะแต่ถ้าใครจะเอาออกแต่ใส่อย่างอื่นแทนก็ได้นะแต่อย่างที่ลุงบอกเลยคือ Nyx มันเป็นตัวละครที่แบบจบในตัวของมันแล้วไม่มีอะไรแล้วอะแค่นั้นเลยเนี่ย skill หนึ่งหมดลุงยังลืมเติมเนี่ยบางที เห็ <laughs> นไหม มันแบบมันคือมันหยุดอยู่ตัวแค่ skill 2บวกกับอาวุธของมันแล้วอะมันแค่นี้มันคือมันพอแล้วอะมันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วอะ
Another life support capsule is now available.
แล้ว skill 2 คือความเหี้ยของมันก็คือมันลดอะไรได้ด้วยนะลด armor ของศัตรูที่เป็นแบบว่า VIP unit อย่างเช่น Acolyte อะคือโดนลดได้เช่นกันนะคือแบบโอ้ อะไรมันจะโหดขนาดนั้น นะ ก็เนี่ยแหละลุงก็พยายามคิดมาให้แล้วนะคิดค้นมาให้แล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้นะฮะ ใน skin Eleanor ก็อ่ะ ประมาณนี้น่าจะลุงว่าน่าจะไปได้หมดทุกที่แบบไม่ต้องแบบมาคิดเยอะว่าเอ้ยมันนู่นดันนั้นดันนี่มัน โดนเพื่อนแย่งค่าอะไรเงี้ยไม่ต้องละก็อันนี้ก็คือลุงรับประกันได้ว่าเล่นสบาย สไตล์ลุงแมว แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่ายังไงสุดท้ายแล้วลุงก็ให้มันเป็นแค่ตัวละคร tier B B บวกประมาณนี้เพราะว่า มันไม่สุดอ่ะคือมันเล่นได้แต่มันไม่ เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวแรกที่ลุงจะพลิกไปเล่นอ่ะเว้นแต่ว่าวันนี้อยากเล่น Eleanor skin จังเลยก็ถึงจะพกไปแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีแบบต้องมาเล่นอะไรเงี้ยก็คงไม่เห็นไหม พอแบบ Acolyte กลายเป็นเลือดแดงก็คือจบแล้วชีวิต มีอาวุธดีๆสักชิ้นหนึ่งก็คือจบแล้ว ก็คือ burst damage เข้าแบบเน้นๆเต็มๆเนื้อเต็มๆข้อ ที่ไม่ใช่ Ocucor Ocucor ก็ยิงเข้านะแต่ว่ามันช้า เอาอาวุธที่มันแบบ burst แรงๆแบบว่า damage หนักๆต่อฮิตอ่ะมันตี Acolyte เลยดีกว่าแต่ส่วนกิกกี้ก็คือไม่เป็นไร Ocucor แดกหมด เนี่ยประมาณนี้ครับ ไปลง EDA ลุงว่าก็ไหวนะจริงๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยกเว้นแบบถ้าเกิดมีปัญหากับการใช้ skill ก็อาจจะไม่ไหวเท่าไหร่ เพราะว่ามัน นั่นแหละมันต้อง gen overguard จากพวก เอ็กซิมัสไง ก็ลองดูนะคิดว่าอาจจะถูกใจใครหลายๆคนไม่รู้หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าลุงก็สุดความสามารถแล้วจริงๆงัดได้แค่นี้จริงๆ skill 4ลุงพยายามจะลองเล่นละมันลีลาเยอะไม่ใช่สไตล์ลุงเท่าไหร่ลุงรู้สึกว่ามันกว่าจะลำอะไรเสร็จกูว่าเล่น build เนี้ยฆ่าได้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องลำเยอะด้วยก็
The operative has just made their first discovery.
เลย ขาย build นี้แทนแล้วกันแล้วก็น่าจะ build เดียวเท่านั้นแหละ build อื่นไม่ขายแล้วมันไม่มีอะไรให้ขาย
Keep up the good work.
จริง
When you are ready, go to extraction.
โอเคประมาณนี้นะครับออกด่านแล้วกัน คงไม่ต้องดู KPM ก็ได้มั้งเพราะว่าลุงว่าน่าจะเกิน100แน่นอน ดูจากสภาพแล้ว ก่อนไป สักตัวหนึ่ง ไหนก็ไหนๆละ หมด duration พอดีไอตัวกีกี้ที่เรายืมมา ลุงอาจประมาณสัก600อ่ะ5 นาทีครึ่งเนี่ย600คิวเพราะว่า 90% ตลอดเลย ดูสรุปผลหน่อยสิ
You are a blade. You exist to strike.
ชึบ
You strike to win.
อุ้ย 500 อีกว่ะ
The lesson ends.
แปลว่าศัตรูอ๋อลืมไปเราพกไอหมาชีซ่ามามันช่วยขุดอันนี้ได้ขุด life support ได้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวละคร Nyx กับ Build Psycho นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะว่าแบบ โอเคหรือเปล่า ลองถูกใจหรือเปล่า ถ้าใครคิดไม่ออกจริงอ่ะคือแบบเห็นคนขอมาเยอะมาก เพราะว่าลุงเข้าใจว่า น่าจะเป็นตัวละคร waifu ของใครหลายๆคนที่แบบว่าหลังจากอะไรนะ skin Eleanor เข้ามาแล้วก็ได้เล่น quest 199 แล้วคงอยากจะเล่นตัวละครตัวนี้แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะบิวยังไงดีก็ขอมาลุงมีแนวทางไหมก็เนี่ยมีแนวทางให้แล้วก็คือเอาไปเล่นได้จริงเล่นได้จริงเลยแบบคือลุงรับประกันได้ skill ผ่านอะไรเงี้ยคือสบายเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะไม่ได้สุดเท่าตัวละครอื่นที่มันมีทั้ง buff เติม damage นู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเอาจริงๆไอ้ skill ลดเกราะปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นละแค่ corrosive 10 stack บวกกับ heat อ่ะมันก็คือมอนก็คือบางเป็นขี้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ skill 2ที่แบบเอามาตัดเกราะตัด shield ได้ลุงก็เลยมองว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับอย่างน้อยคือถ้ามันตัดเกราะตัด shield ได้แล้วก็อ่ะกูก็ทิ้ง corrosive ไปเลยก็เป็นเน้นที่ heat กับ viral อย่างเดียวนะ viral จาก buff knowledge แล้วก็ heat จาก damage pure ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ ในส่วนความถึกแล้วก็โอเคมีทั้ง shield gating ที่อยู่ใน build ให้แล้วก็มีในส่วนของ overguard ที่ขโมยมาอะไรเงี้ยคือสรุปง่ายๆคือเก่งเพราะว่า skill 2เลย skill อื่นนี่สำหรับลุงนะคือแบบว่า เห็นไหมเมื่อกี้ลุงไม่ได้ใช้ skill 3เลยนะสังเกตดูลุงจะใช้แค่ skill 2กับ1ที่แบบบางทีก็ลืมกดบ้างหลักๆก็คือมีแค่2กับ knowledge ที่ subsume มาแค่นั้นเลยนะก็อยู่ได้ละจริงก็คือตัวละครที่ดีไม่จำเป็นต้องเล่นทุก skill ก็ได้นะเอาแค่ skill หลักๆที่มันดีแล้วก็เน้นไปให้มันดีเลยมันก็จบแล้วนะอ่ะสำหรับการขายบิวตัวละคร Nyx ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ายังไงถูกใจบิวนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์ให้ลุงแมวด้วยนะคนละ1ไลค์นะครับ1ไลค์พอนะไม่ต้องกด2นะแต่ถ้าเกิดจะกดมากกว่า2ก็กด3ก็ได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ลุงลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็คงรู้เองว่ามันคืออะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายปุ้นๆเจอกันครับ เย้